สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ในการศึกษาและทำงานด้านกฎหมายนั้นนะครับ เราจะต้อง มีความรู้ เพียงพอที่จะทำงานด้านกฎหมายได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทนายความนั้นนะครับ ยิ่งต้อง อาศัย ความรู้และประสบการณ์เป็นพิเศษ มากกว่าอาชีพอื่นเพราะสถานการณ์ ในการทำงานนั้นนะครับ ไม่ว่าตั้งแต่ พบ ตัวความ นะครับ การสอบข้อเท็จจริงการหาพยานหลักฐาน การนำเสนอพยานหลักฐาน ต่างต้องอาศัยกฎเกณฑ์ของกฎหมาย มากมายไม่ว่าจะเป็นกฎหมายสารบัญญัติกฎหมายวิธีสบัญญัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายลักษณะพยานนะครับจะต้องมีความแม่นยำใน ทุกขั้นตอน แล้วยังต้อง เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายพวกตระกูลวิธีพิจารณาความแพ่ง ที่ จะต้องอยู่ในขั้นมืออาชีพนะครับ หลายครั้งที่ผมได้แบ่งปันความรู้และประสบการณ์ เพื่อให้การปฏิบัติงานของนักกฎหมาย แต่ละ หน้าที่นะครับทำงานให้มีสมัครสมานกลมเกลียวเพื่อที่จะหาความยุติธรรม ให้กับตัวความและสังคมนะครับ ดังนั้น ในการศึกษา กฎหมายต่างๆนะครับ ทางลัดนะครับวันนี้ผมจะแนะนำวิธีทางลัดในการศึกษาข้อกฎหมายอย่างรวดเร็วและว่องไวที่สุดนะครับโดยเฉพาะประเด็นตรงจุดนะครับดังนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาจาก ข้อสอบเก่าในสนามผู้ช่วยผู้พิพากษานะครับซึ่งมีการจัดพิมพ์ อยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับอย่างเล่มนี้ผมผมซื้อมาอาจจะไม่ล่าสุดละ สิบหกสมัยนะครับซึ่งบรรจุ ข้อเท็จจริงไม่ว่าจะเป็นกฎหมายสารบัญญัติหรือวิธีสบัญญัตินะครับวิแพ่งวิอาญากฎหมายพยานนะครับแน่น นะครับจะมีอยู่ในนี้ แล้วก็เป็นข้อสอบของอัยการผู้ช่วยนะครับนอกจากนั้นยังมีข้อสอบของเนติบัณฑิตทั้งภาคหนึ่งและภาคสอง นี่นะครับสี่เล่มนี้ถ้าใครมีความรู้นะครับแล้วก็ไปศึกษาสืบค้น ทั้งหมดนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเพียงพอในการปฏิบัติหน้าที่เป็นนักกฎหมายมืออาชีพที่ดีนะครับดังนั้น ในการศึกษานะครับให้ท่านศึกษาหลักกฎหมายโดยเน้นตัวบทนะครับ เป็นสรณะหรือเป็นที่พึ่งนะครับพยายามพกตัวบท ติดตัวติดรถติดสำนักงานอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ข้อกฎหมายใดใช้ประจำบ่อยๆก็ไอเปิดมาพลิกดู และนอกเหนือจากนั้นก็ต้องทำความเข้าใจในแต่ละเรื่องที่ จะต้องทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นใน ขั้นตอนใดของกฎหมายนะครับแล้วก็ท้าย ที่สุดเราก็ต้องมาจบลงที่คำพิพากษาศาลฎีกาซึ่งผมได้เน้นนักหนาว่าการศึกษา หลักกฎหมายจากคำพิพากษาศาลฎีกานั้นนะครับว่าเป็นความรู้วิชาการและทางปฏิบัตินะครับ ล้วนๆเลยนะครับแล้วก็เป็นการย่นย่อในการศึกษากฎหมายพอสมควรนะครับผมเองได้รวบรวม ฎีกานะครับซึ่งได้ลงพิมพ์ในคำบรรยายเนแล้วก็ที่ผมสืบค้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยันปัจจุบันเนี่ยเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับซึ่งผมรวบรวมไว้อย่างละเอียดครบถ้วนนะครับเพื่อ เตรียมไว้ทำงาน ของตนเองใน อาชีพกฎหมายตลอดชีวิตที่เหลือนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับผมก็จะนำ ฎีกาหรือหลักกฎหมายซึ่งเป็นสาระสำคัญที่นักกฎหมายไม่ว่าจะเป็น ทนายความอัยการหรือผู้พิพากษาหรือผู้ประกอบอาชีพอื่นใดจะต้องนำมาใช้ในทางปฏิบัตินะครับโดยจะแบ่งปันในส่วนที่เป็นปัญหาในทางปฏิบัติและเห็นว่าเป็นประโยชน์ในการที่จะนำมาใช้จริงๆนะครับนี่คือที่ห้องทำงานของผมนะครับ ล้วนแต่ มี สำนวนนะครับแล้วก็หนังสือต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือคำอธิบายกฎหมายก็ดีคำพิพากษาศาลฎีกาก็ดีนะครับที่เห็นกองนั้นก็คือคำพิพากษาศาลฎีกาประมาณสักสิบปีทั้งที่จัดพิมพ์โดยเนติบัณฑิตยสภาและของศาลฎีกานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็แบ่งปันความรู้และประสบการณ์และก็วิธีการที่จะเตรียมตนเพื่อเป็นนักกฎหมายที่ดีแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ